สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอ้อมในสัปดาห์ที่ แปด แล้วนะคะ ในหน่วย หนังสือน่าอ่าน เรื่อง ลักษณะของหนังสือ และส่วนประกอบของปกหนังสือค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของหนังสือกันค่ะ เด็กๆสังเกตรูปภาพนี้นะคะ หนังสือส่วนใหญ่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม มีมุมทั้งหมดสี่มุม หนังสือนะคะจะมีตั้งแต่ขนาดใหญ่ ขนาดกลาง ขนาดเล็ก วันนี้คุณครูอ้อมก็มีตัวอย่างลักษณะของหนังสือมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูอ้อมก็มีตัวอย่างลักษณะของหนังสือมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ รูปทรงแรกนะคะ คือ รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราจะเรียกภาษาอังกฤษว่า rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้า เด็กๆพูดตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งค่ะ rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อมานะคะเด็กๆ คือ รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส square สี่เหลี่ยมจัตุรัส เด็กๆพูดตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ square สี่เหลี่ยมจัตุรัส และมีอีกรูปทรงหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ หนังสือรูปทรงกลมค่ะ เราจะพูดภาษาอังกฤษว่า circle วงกลม เด็กๆพูดตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งค่ะ circle วงกลม เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของหนังสือไปแล้ว ต่อมานะคะ คุณครูอ้อมก็จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับส่วนประกอบของปกหนังสือค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าปกหนังสือของเรามีส่วนประกอบอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้คุณครูอ้อมก็จะมาบอกเด็กๆค่ะ และนี่ก็คือรูปภาพนะคะ ของปกหนังสือ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง หนึ่งนะคะ คือหน้าปกของหนังสือ ก็จะมีรูปภาพประกอบ จะบ่งบอกว่า หน้าปกของเรามีภาพที่สวยงาม เพื่อดึงดูดความสนใจ เป็นการสื่อถึงเนื้อหาเรื่องราวเรื่องนั้นๆนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ คือชื่อเรื่องค่ะ เป็นการบอกชัดเจนว่าหนังสือเรื่องนี้มีชื่อว่าอะไร เช่น หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า แกะน้อยนักอ่านนะคะเด็กๆ และลำดับสุดท้ายคือ ชื่อผู้แต่ง หน้าปกแต่ละเล่มจะมีชื่อผู้แต่ง เพื่อบ่งบอกว่าหนังสือเล่มนี้ใครเป็นคนแต่งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนประกอบของหน้าปกก็จะมีภาพประกอบ ชื่อเรื่อง และชื่อผู้แต่งนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ วันนี้คุณครูอ้อมก็มีแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ แบบฝึกหัดหนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กหน้าที่ สิบสาม คำสั่งค่ะ ลากเส้นโยงภาพหนังสือไปหาภาพรูปเรขาคณิต ให้สัมพันธ์กัน และอ่านคำตามคุณครู หนังสือ book เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาอ่านรูปเรขาคณิตกันอีกหนึ่งรอบนะคะ Circle วงกลม Triangle สามเหลี่ยม Rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้า เด็กๆดูนะคะ หนังสือนิทานเล่มนี้นะคะ ตรงกับรูปภาพเลขาคณิตภาพใด ให้เด็กๆเอาดินสอนะคะ ลากมาได้เลยนะคะ แบบฝึกหัดของคุณครูอ้อมไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆ แบบฝึกหัดครั้งที่สอง หนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวหน้าที่ สิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังโจทย์กันก่อนนะคะ ออกแบบหน้าปกโดยวาดภาพต่อเติมจากรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม ที่กำหนดให้ แล้วเขียนชื่อเรื่องและเขียนชื่อตนเองด้วยนะคะ ตัวอย่างคุณครูอ้อมก็จะออกแบบให้เด็กๆดูค่ะ ภาพสี่เหลี่ยม คุณครูอ้อมออกแบบเป็นสิงโต ภาพสามเหลี่ยม คุณครูอ้อมออกแบบเป็นภาพโปเกมอนนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าปิกาจูนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ ช่วยคุณครูอ้อมออกแบบภาพวงกลมด้วยนะคะ เด็กๆของคุณครูอ้อมนะคะ เก่งอยู่แล้วค่ะ